อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Dead by Daylight อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นฆาตกรเหมือนเดิม ก็เป็นฆาตกร The WRAITH นะครับ อ่ะ โอเคครับ นี่ครับ ส่วน The WRAITH นะครับ perk ที่ผมใช้ก็คือ perk Bloodhound นะครับ Bloodhound ก็คือเมื่อเราตีเซอร์หนึ่งครั้ง มันจะเกิดแผลใช่ไหมครับ เลือดก็จะไหลแล้วคราวนี้มันจะมีรอยที่พื้นเป็นแดงๆ เป็นวงๆครับ ก็ทำให้อยู่ระยะเวลาสี่วิ ตอนเราไล่เราก็จะเห็น ส่วนอันนี้ไม่อ่อนข้อนะครับ ก็เป็น perk ที่ทำให้เราตีไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้เกิดการลด cooldown ในการกดโจมตีนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคำสาปตายไร้ทางหนีนะครับ ก็คือซ่อมครบสี่เครื่อง มันจะเป็นโทเทมไฟครับ ถ้าซ่อมครบสี่เครื่อง ก็ปุ๊บ มันก็ทำงานผลทันทีก็คือตีทีเดียวล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราสามารถแก้อันนี้ได้ก็คือไปทำลายโทเทมไฟให้พัง ทำให้คำสาปนี้ก็จะหายไป ทำให้กลับมาเป็นตีสองทีล้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ก็เป็นเสียงกระซิบนะครับ หรือ Whisper เป็น perk ที่ในระยะ สามสิบสอง เมตร เมื่อฆาตกรเดิน ถ้าถ้าถ้าฆาตกรเดินแล้ว perk นี้ขึ้นก็ทำให้แปลว่า Survivor อยู่แถวๆนั้นครับ และทำให้ฆาตกรรู้ตัวง่ายขึ้นครับ ส่วน Offer นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ เป็นเวลาเรากด Wind Walk ปุ๊บมันจะเป็นเครื่องขาวๆทำให้เรารู้ว่าเครื่องนี้ยังไม่ถูกซ่อมแต่ขึ้นเครื่องแดงปุ๊บจะทำให้เรารู้ทันทีว่าเครื่องนี้ถูกซ่อมไปแล้วทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นถ้าเซอร์ซ่อมอยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ลูกตุ้มหงอนไก่ก็คือเป็นทำให้เรากดเสียง Wind Walk กำลังออกจาก Wind Walk เนี้ยมาทำให้เสียงเงียบลงทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่รู้ตัวครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น offer หรือเครื่องเส้นก็จะมีพวกโมลี่เลือกด่านที่เราอยากจะได้เล่นตานี้ผมจะเอาโมลี่ไปครับ โอเคครับ กดค้นหาห้องกันเลย
โอเคครับ ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค
มีคนไทยด้วยหรือเปล่า อืม ชื่อชื่อเสือก็ แอนซี่ เอ็ม แอล พี เพนเตอร์ เอ่อ อันนี้อะไรวะ อ่านไม่ออก ทำไมเขาไม่กด อ่าอ่ากดแล้วนะ เฮ้ย คอเดส มอเรล กดสิครับ มอนโม่เหรออุ้ยชุดชมพูด้วย น้องกระต่ายปะเนี่ย โอเคครับ ก็เริ่มพบกับกันในเกมได้เลย เอาละครับ ก็พบกันในเกมเรียบร้อย โกดังคร่ำครวญนะครับ ผมไม่ ไม่ค่อยชอบเลยตู้เยอะ โอเค อยู่ไหนกันนะ มาเล่นด้วยกันเร็ว โอเคเปิดขึ้นแล้วนะครับ ก็แน่โอเค เครื่องไกลๆนู่นเลยครับ มีคนซ่อมแล้ว รอฉันด้วย รอฉันก่อน อ่า มีรอยแล้ว โอเค หนึ่งคนขวานี้ ไปเครื่องแดงก่อน แน่ รวมตัวซ่อมไม่ค่อยดีนะ เฮ้ยซ่อมคนเดียวนี่นะ อุ้ย พอเดช ไปไหนแล้ว มันก็เงียบเกิน เปิดนี้ เกินไป เกินไป
No.
อุ้ย ไม่โดน วืดไปหนึ่งที จูเก่ง จูเก่ง ยัดไม้นะ ยัดไม้นะ ผมยัดไม้นะครับ ไปไหน เล่นด้วยกันก่อน ลอย มี ไปไหนวะ เอ้ย เอ้ย my god
No.
ไม่มี โอ้ my god โอ้ my god อ่าไม่เนียนนะ
Okay.
อุ้ยอุ้ยอย่าวาร์ปดิ หวัดดีจ้า หวัดดี ดึงหลัง ไม่มีอ่ะอุ้ยคงอยู่นู่น อุ้ยอย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น บอกว่าอย่าดิ้นไง โอ้ อ๋อแน่ ทำไมวิ่งอย่างเงี้ยทำไมวิ่งอย่างเงี้ย ช่วยเพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนเร็ว อุ้ยไม่โดน น้องต่าย น้องต่าย น้องต่ายวิ่งฉีก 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 นั่นแน่มึงบูลลี่กูนะเนี่ย มึงบูลลี่กู เนี่ย น้องบูลลี่อ่ะ น้องอย่าบูลลี่ดี ไม่เอา บูลลี่อีกแล้ว ไม่ ผมพูดไม่พอเลยเห็นไหม โอเค ไล่ต่อครับ ซ่อมยับเลยวะ หือ อุ้ยอย่าวับ อุ้ย ยิวกันเสร็จแล้วว่ะ อุ้ยอุ้ยคนขโมยของ คนขโมยของ มีคนขโมยของ มีคนขโมยของ ขโมยของอีกแล้ว เก่งนักนะ เก่งนักนะ อุ้ยทำไมกดไม่ติดนะ เฮ้ย ทำไมกดไม่ติด มุมนี้มันไม่ได้ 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 อืม โอเค เจอผมแล้วครับ เอาพรุ่งนี้ก่อน เฮ้ย นะ เครื่องนู้นจะเสร็จแล้ว หรือเปล่า เฮ้ย ไวยังอ่ะ ช่วยไวเกิน โอ้โห เยอะจัด
何お前は。
ไม่เล่น ไม่เล่น เนี่ย เห็น จุกเด็กด้วย เล่นจุกเด็กด้วย ไปไหน ไปไหน อยู่นี่ อุ้ยมันจุกบ้าน โอ้ยจุกบ้านเหรอ จุกบ้านเหรอ หืม จุกบ้านใช่ไหม ลง ลงสเตทเมนต์ไปเลย ลงใต้ดินไปเลย ออกไป บูลลี่เก่งเหรอ บูลลี่เก่งนักนะ เฮ้ย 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 อันนั้นแน่อันนั้นแน่ ไม่โดดกลับด้วย ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว ไป วิ่งไป วิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่ง คนนี้ยังไม่โดนแขวน คนนี้ไม่โดนแขวน โดดหน้าต่างหนึ่ง ไม้ โดดกลับ โดดกลับ โอเค อืม อุ๊ย แม่งบูลลี่ทุกคนเลย ทำไมถึงชอบบูลลี่กันนักนะ บูลลี่กันเก่ง อืม แม่งเอ้ย กลับมาแล้ว เอาคนนี้ก่อน ต้องคนนี้ก่อน ไม่เคย ไม่ล้มด้วย ยังไม่เคยโดนแขวนด้วย ไดฮาร์ดไหม มีไดฮาร์ดไหม มีไดฮาร์ดไหม หืม หืม รู้สึกจะเก่งกันเหลือเกิน ตีนี้ซ่อมไวจัด โอ้เครื่องไกลมาก เครื่องตรงหกหนึ่ง เฮ้ย วิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ คอเดส อย่างนี้เลยใช่ไหม ช่วยเพื่อนเร็ว โอเค สวย หนึ่งทีก่อน ไป วิ่งไป มีไม้ไหม พับไม้ นั่นน่ะ โอเค มันไม่ทันเนี่ย มันไม่ทัน มันไม่ทัน เข้าใจไหม โมลี่เลย แต่กำลังมาเลยก่อนหนึ่งคนครับ หืม มานี่ ไปไหน หือ หือ ไป ซ่อมเครื่องไก่เลยนะ เฮ้ย ไม่ซ่อมนี่ ฮิว อยู่ไหน มีเปล่าอยู่นี่ใช่ไหม ในตู้มีไหมไม่มี เฮ้ยฮิวเสร็จแล้ว คอมแมปเหรอ เฮ้ย มีคนซ่อมเครื่องนู้น เฮ้ยทำไมเครื่องมันเยอะจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องข้างหน้า มีคนแตะแปลว่าเครื่องนู้นมี ไปไหนมาเล่นกันเฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนอนนอนนอนทำอย่างนี้ไม่ได้นอนทำอย่างนี้ไม่ได้ มานี่เลยน้องตาย น้องตาย เฮ้ยอย่าดิ้นดิ ทึบเครื่องไปก่อนเลย โห มันเฟดกันเก่งมาก ซ้าย คอเดต ไปไหนไปไหนมานี่ ชอบเข้าจุกเด็กจังวะ หึ โหวนบ้านอีกแล้ววนบ้านอีกแล้ว จุกเด็กเหรอ ได้ได้ได้เล่นอย่างนี้ได้ ไม่ตามเสียเวลา ไปก่อนอุ๊ย ติดอ่ะ อืม กันหน้าต่างแล้วนะ โอ๊ย รำคาญแล้วนะ หือ จะมากเกินไปแล้วนะ โอ้ย อุ้ยท่อชิบหายละ แม่งเลยท่อท่อ ไม่อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเริ่มตึงแล้วนะเริ่มตึงแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะเริ่มตึงแล้วนะ หืม เริ่มตึงแล้วนะ กำหมัดแล้วนะ โอเคไปก่อนหนึ่งศพ แม่งแยกกันซ่อมด้วย น่าเสร็จก่อน แดงแป๋เลย ไม่น่าทัน แดงเชีย แดงเชียว แดงเชียวไปไหน คอเดต ไปไหนไปไหนหือ รอสามก็ได้ไปอ่ะ หมั่นไส้ หมั่นไส้สุดๆ มีเครื่องมีท่อ โหประตู นั่นไงเรียบร้อย รอสาม ขอปิดท่อก่อน อื้อ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับชอบก็กดไลค์ไลค์กดแชร์นะครับ เจอเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นตัวไหนหรืออาจจะเป็นคลิปอื่นนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย